สวัสดีค่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะคะในคลิปที่แล้วว่าวันนี้ฟ้าจะมาโชว์ภาพบรรยากาศงานแต่งงานของฟ้านะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะแล้วก็การแต่งงานที่อเมริกาขั้นตอนการแต่งงานเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆจะต้องหาแฟนก่อนนะคะเมื่อเพื่อนๆได้แฟนนะคะ ก็ตกลงที่จะแต่งงานกันนะคะ ผู้ชายขอเราแต่งงานปุ๊บเราก็ต้องไปเลือกซื้อแหวนนะคะ ก็ตอนแรกนะคะแม่ถามฟ้าว่าฟ้าน่ะใส่ไซส์แหวนอะไร ฟ้าไม่ใส่แหวนเลยทุกคน ฟ้าไม่รู้ ฟ้าเป็นคนไม่ค่อยใส่แบบเครื่องประดับแต่วันต่อมาพี่แมทก็มาบอกว่าเออแบบเดี๋ยวเราไปซื้อด้วยกันดีกว่า มันจะได้เป็นวงที่ฟ้าชอบ เพราะว่าฟ้าก็ต้องใส่ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ฟ้าก็เลยเออดีอย่างนั้นก็ดีนะคะ มันจะได้เป็นวงที่เราแบบชอบจริงๆนะคะ ก็โอเคไปเลือกซื้อที่นี่นะคะ ผู้หญิงเขาจะใส่แหวนกัน 2 วงนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะแหวนของฟ้าที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ นั่นคือแหวนหมั้นนะคะ ก็พอแบบพี่แมทขอฟ้าแต่งงานก็หมั้นนะคะ ก็จะใส่แหวนนี้ก่อน แล้วพอวันแต่งงานจริง ๆนะคะ พี่แมทก็ใส่แหวนที่อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นแหวนเนี่ยค่ะ เล็กๆนะคะ แหวนแต่งงานทุกคนเขาจะใส่แบบเรียบๆคืออย่างของฟ้านะคะ ก็จะมีเม็ดแบบเล็กๆกรุบกริบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางคนที่แบบไม่ชอบ ก็อาจจะเป็นแบบแหวนที่ไม่มีเพชรเลย ก็เป็นแค่แหวนแบบธรรมดาปกติทั่วไปอย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะพอทุกคนได้แหวนเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปขอใบทะเบียนสมรสนะคะ หรือ marriagelicense นะคะ เราก็จะไปขออยู่เราจะไปขอที่ county นะคะ ทุกคนคือที่อเมริกาค่ะ เขาจะไม่ได้มีแบบตำบลอำเภอเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีเป็นแบบ county อย่างเช่น อย่างอเมริกาเนี่ยมี county เยอะมาก แต่ของฟ้าเนี่ยที่ฟ้าอยู่เขาจะเรียกว่าเป็นTravis County กับอย่างฟ้าใช่ไหมคะ อยู่จังหวัดมหาสารคามที่ฟ้าอยู่ก็จะเป็นเขตอำเภอเมือง ตำบล เทศบาลเมือง มหาสารคาม หรือแบบเขต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นประมาณอย่างนั้น ทุกคนเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจนะ <laughs> ฟ้าอยู่ที่ออสตินเท็กซัสใช่ไหม ก็ไป search เลยค่ะ เข้า Google นะคะ แล้วก็ search ว่า marriagelicense Austin Texas แล้วเราก็จะเห็นเว็บไซต์ของ Travis County ค่ะ เลื่อนลงมาเลย คลิกที่ Apply for a Marriage License แล้วก็เลือก Public Marriage License ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่เราต้องกรอกนะคะ applicant คนแรกก็จะใส่ชื่อแฟนเราหรือว่าใส่ชื่อเราก่อนก็ได้ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ applicant คนที่ 2 ก็กรอกเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด apply กลับมาที่หน้าแรกนะคะ ก็จะมีรายชื่อของ judge นะคะ เราก็คลิกเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกเลยค่ะว่าเราจะเอาคนไหน นี่นะคะ มีเยอะมาก มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ มีอีเมลนะคะ แล้วก็มีบอกว่าจัดท่านนี้นะคะ พูดภาษาสเปนได้หรือเปล่า สามารถทำพิธีให้เราในวันเสาร์อาทิตย์ได้หรือเปล่านะคะ อย่างจัดบางท่านนะคะ ก็จะเขียนไว้เลยว่า free weddings on Valentine's Day นะคะ ก็ถ้าแต่งงานวันที่ 14 กุมภาก็ฟรีเลยค่ะ ไม่เสียเงิน พอเรา submit นะคะ เรื่องของเราไปก็คือกรอกรายละเอียดอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ apply นะคะ แล้วเราก็รอเขาตอบอีเมลเรากลับมานะคะว่าappointment ของเราวันไหนนะคะ เราก็ไปตามที่เขานัดนะคะ อย่างของฟ้าก็ได้วันไหนทุกคนจำไม่ได้ แต่ว่าไปถึงที่นั่นตอน8โมงครึ่งนะคะ นั่นแหละ พอเข้าไปในห้องนะคะ เขาก็เหมือนเขาก็จะเป็นล็อกๆของเขาอะค่ะ แล้วก็เข้าไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วเราก็โอเคบอกว่าเราจะมาขอ marriagelicense นะคะ ขั้นตอนง่ายมากทุกคนเขาก็จะพิมพ์ก็แก้ๆของเขาไปก็คือเราอะใส่ข้อมูลของเราไปแล้วบางส่วนใช่ไหมคะ ที่เรากรอกออนไลน์ใช่ไหมแล้วเขาก็ถามเรานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็พิมพ์เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอกสารนะคะที่ใช้สำหรับตัวฟ้านะคะ ใช้แค่พาสปอร์ตเท่านั้นนะคะ อย่างพี่แมทก็ใช้พาสปอร์ตเหมือนกัน แล้วก็ใช้ social security number นะคะ แต่ฟ้าไม่มีก็โอเคก็ไม่เป็นไร แค่นี้เดี๋ยวทุกคน 5 นาทีเสร็จนะคะ แล้วก็พร้อมกับจ่ายเงินนะคะ เงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่รับการ์ด 81 เหรียญนะคะ แล้วเราก็จะได้ใบนี้ออกมาค่ะนะคะ ตอนแรกเนี่ยถ้าเราได้มาแบบนี้นะคะ เราจะยังไม่มีเซ็นอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะว่างเปล่านะคะ แต่เมื่อวันที่เราไปแต่งงานนะคะ ทางแต่งงานปุ๊บเราจะเอาใบนี้ค่ะ ไปให้จัดนะคะ ก็คือผู้พิพากษาเนาะที่ทำพิธีให้กับเรานะคะ แล้วก็จ่ายเงินให้ผู้พิพากษา 80 เหรียญนะคะ ก็เงินสดเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้จัดนะคะ เขาก็จะเซ็นเนี่ยจัดคนนี้นะคะ ชื่อว่าแนนนี่นะ เขาแต่งงานกันวันที่ 11 พฤศจิกา 2020 นะคะ in Travis County นะคะจัดนะคะเขาก็จะส่งใบนี้ค่ะไปที่ County นะคะ ที่เขาแบบว่าทำเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนนี้นะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือจะมาจาก County นะคะ เมื่อเขารับเรื่องเสร็จแล้วปุ๊บเขาเซ็นเรียบร้อยเขาก็จะส่ง ใบนี้นะคะมาที่บ้านนะตั้งแต่วันที่ฟ้าแต่งงานนะคะ จนได้รับทะเบียนสมรสกลับคืนมานะคะ ก็คือ 3 อาทิตย์พอดีพอดีเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ โอเค อ๋อ ทุกคนทีนี้นะคะ ในขณะที่เราก็แบบคุยกับผู้สมมติเราเลือกได้แล้วใช่ไหมว่าเราจะเอาโอเค คนนี้คุณแนนนี่นะคะ มาทำพิธีให้กับเรานะคะ เราก็จะอีเมลกับเขาเขาก็จะส่งมาให้เราดูว่าในวันแต่งงานนะคะ คุณอยากจะได้เป็นแบบ short ceremony หรือว่าจะเป็นแบบปกตินะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นอารมณ์แบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับมือกัน แล้วก็พูดว่าเออฉันปานทิพย์จะดูแลแมทธิวจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจินตนาการออกไหมนั่นแหละเขาก็จะบอกว่าจะเอาเป็นแบบสั้นๆ หรือว่าจะเอาเป็นปกติ เราก็เลยเลือกว่าเอ้ยมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ก็เลยเอาเออยาวๆปกติ ทุกคนฟ้าลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ปกติอะที่นี่เขาก็จะไปแต่งงานที่คอร์ตนะคะ ก็คือที่ศาลนะคะ เป็นการแต่งงานแบบเล็กๆ หมายถึงว่าเป็นการแต่งงานเพื่อให้เราได้ใบทะเบียนสมรสของเรามานะคะ อย่างน้อยก็จะต้องมีพยาน2คนนะคะ แล้วก็มีแหวนนะคะ พิธีการก็เสร็จ พอเราได้ใบทะเบียนสมรสมานะคะ เราจะไปจัดงานแต่งงานเฉลิมฉลองอีกตอนไหนก็ค่อยว่ากัน จัดตอนไหนก็ได้เพราะว่าเราแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วใช่ไหมอย่างของฟ้านะคะฟ้าก็คิดว่าอีกปีหน้านะคะ ก็คือวันที่ 11 เดือน 11 นี่แหละนะคะฟ้าก็จะไปแต่งงานที่ไทยก็หวังว่ามันจะเป็นไปตามที่plan ไว้นะคะก็เพื่อนๆทุกคนเตรียมตัวไว้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สามารถหาบาทหลวงหรือใครที่สามารถเซ็นใบทะเบียนสมรสของเรานอกสถานที่ได้แบบบาทหลวงคนนี้มีอำนาจในการที่จะเซ็นได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อบาทหลวงท่านนี้แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแต่งงานที่คอร์ตเลยนะคะ ก็จัดงานที่โบสถ์หรืออะไรอย่างนี้ก็ให้บาทหลวงท่านนี้ไปได้ถ้าหาได้นะคะ แต่ว่าถ้าง่ายๆที่สุดจริง ๆ ก็นี่แหละค่ะ จัดหาเลยผู้พิพากษาคนไหนตึ๊ดๆๆแต่งงานที่คอร์ตเรียบร้อยแต่ด้วยตอนนี้นะคะ สถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดงานในอาคารได้นะคะคุณ Judge Nanny นะคะเขาก็เลย recommend เขาก็เลยแนะนำนะคะ ที่ที่จะจัดงานแต่งงานนะคะ จริงๆมันเป็น museum ค่ะ แต่ด้วยโควิดมาเขาก็เลยจะต้องปิด museum นะคะ มันก็จะเป็นป่าๆเป็นหญ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็พอไปถึง จัดก็ถามว่าเราจะจัดข้างหลังหรือจะจัดข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนหญ้าธรรมดาต้นไม้ขึ้นรกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Judge Nanny ก็เลยบอกว่าเออไปข้างหน้าดีกว่าอย่างน้อยมันก็จะแบบดูสวยกว่าอะไรนะคะ ก็เลยโอเคไปข้างหน้ากัน แล้วก็แดดก็เวลาทุกคนถ่ายรูปมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ แต่ก็สวยได้รูปสวยๆมาเยอะเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศงานวันนั้นกันค่ะ
Matthew and Panthip, you have come to witness your love for each other. Marriage is a gift given to comfort the sorrows of life and to magnify its joys. Matthew, do you take Panthip to be your wife, to live together in the estate of marriage, to love her, comfort her, honor and keep her, and forsaking all others, keep only to her as long as you both shall live?
I do.
Panthip, do you take Matthew to be your husband, to live together in the estate of marriage, to love him, comfort him, honor and keep him, and forsaking all others, keep only to him as long as you both shall live?
I do.
If you will please turn and face each other and join hands to express your vows of love and devotion. You will repeat after me, and we'll begin with Matthew. I, Matthew, take you, Panthip,
I, Matthew, take you, Panthip,
to be my wife,
to be my wife,
to have and to hold,
to have and to hold,
from this day forward,
from this day forward,
for better and for worse,
for better and for worse,
for richer and for poorer,
for richer and for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish,
to love and to cherish,
as long as we both shall live.
as long as we both shall live.
I, Panthip, take you, Matthew,
I, Panthip, take you, Matthew,
to be my husband,
to be my husband,
to have and to hold,
to have and to hold,
from this day forward,
from this day forward,
for better and for worse,
for better and for worse,
for richer and for poorer,
for richer and for poorer,
in sickness and in health,
and sickness and in health,
to love and to cherish,
to love and to cherish,
as long as we both shall live.
as long as we both shall live.
The wedding ring is an unbroken circle that symbolizes unending and everlasting love. It is an outward and visible symbol that represents your enduring commitment to each other. Do you, Matthew, give this ring to Panthip as an expression of your love for her?
I do.
Please place the ring on her finger and repeat after me. I give you this ring
I give you this ring
as a symbol of my promise
as a symbol of my promise
to be with you forever
to be with you forever
and to love you without limit.
and to love you without limit.
Do you, Panthip, give this ring to Matthew as an expression of your love for him? Please place the ring on his finger and repeat after me. I give you this ring
I give you this ring
as a symbol of my promise
as a symbol of my promise
to be with you forever
to be with you forever
and to love you without limit.
And to be love you without limit.
May the wedding rings you have just exchanged be a beautiful reminder of the promises you have made to each other today and the covenant you have entered into. It gives me great pleasure to pronounce that you are now husband and wife. You may seal your marriage with a kiss.
จนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน
Everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know you put my love on top.
เฮ้ยพี่แม่
Why is so beautiful?
You're the one I see, baby, it's you.
ก็ดูแลฟ้านะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ให้ฟ้าได้มีอนาคตที่ดีนะคะ ก็ขอบคุณพี่อาค่ะ
แม่กับพ่อก็บอกว่าก็ถึงแม้ว่าจะมีหนอนไต่ มีหนอนไต่แต่ก็ต้องไปคีบหนอนออกให้ ไม่ว่าไงพี่กับน้องมันก็คือพี่กับน้อง กันไปตลอดชีวิต อะไรเกิดขึ้นก็ตามก็วันที่มีความสุขก็ดีใจ แต่วันที่มีความทุกข์ก็รู้ว่ามีเราอยู่ที่นี่
Yeah, so now I think I'm the luckiest girl in the world that I have a very good brother and I have a good
Brother.
<laughs> I have a very good family, parents, brother, everything, and I have a good husband.
Yes.
That support me.
มองฟ้าอันกว้างใหญ่ฟ้าคงไกลไป ที่ขอเพี
สูงเอง Bittersweet memories มาเต้นรำกันสิ First dance. I'll take it with me. So goodbye. Please don't cry. Please love you. You. Darling, I love you. Oh, I will always, always love you.